ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเรียนเรียน แก้ไขของเรานะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เราทีมงานนะคะ ทุกท่านนะคะกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากใจ วิถีชีวิตคนกับช้างที่ตุ๊กตาและคุณของสลาแดงนะคะ สำหรับคลิปนี้เอา พ่อใหญ่สีทับทองมาฝากทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ก็อยู่กับพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับ ทุกวันนะครับ เช่นเคยนะครับ กับช้างพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะครับ วันนี้ อยู่ในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับ จุงกะ แฟนคลับที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ก็พาเดินมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ เดินมา แล้วก็มาถูต้นไม้นะครับผม ขัดตัวนะครับ เมื่อกี้เดินก็มีอาการเสียวๆนิดนิดนึงนะครับผม หลังจากที่ อยู่หลักเดิมนะครับ เป็นเวลาเดือนกว่านะครับ ตอนนี้ก็ให้ถูต้นไม้ก่อนนะครับผม เออ ฮะ ช้างจะถูแรงนะครับ เพราะว่า คันนะครับ อยู่ในหลักเดิมนะครับ ตกมันนานนะครับผม ต้องเซฟป้องกันอันตรายนะครับ ที่เห็นมีโซ่มีปลอกขานะครับผม เพื่อป้องกันอันตรายทั้งคนทั้งช้างนะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม ให้ถูให้เต็มที่เลยนะครับผมวันนี้ให้ถูให้สบายใจเลยนะครับ ช้างพ่อใหญ่ ขัดตัวนะครับผม เอาแบบเต็มที่ไปเลยนะครับ ออกเผือกเยอะเลยนะครับ ปีนี้พ่อใหญ่นะครับ อายุเริ่มเยอะนะครับผม ออกเผือกเยอะเลยนะครับ ผิวออกเผือกนะครับ ออกแบบสี หม้อไหม้นะครับ แถวตัวแถวบั้นท้ายนะครับ แถวหูนะครับผม เนี่ยครับ แถวบั้นท้ายนะครับ จะออก จะเริ่มออกเผือกนะครับผม ช้างเริ่มมีอายุนะครับ นะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม แถวขาแถวบั้นท้ายนะครับ แถวโคนหางนะครับผม อันนี้เป็นการขัดตัวแบบ ธรรมชาตินะครับผม โดยที่ไม่ต้องใช้แปรงนะครับ เราจะหาต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มัดไว้ ให้เขาถูนะครับ พอถูปุ๊บก็ ฉีดน้ำใส่นะครับ จะเป็นการขัดตัวแบบ สะอาดมากนะครับผม ธรรมชาติด้วยนะครับผม
แล้วน่าจะ นะคะ แล้ว ควานของเรา ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมตั้งแต่เรียน แก้ไข นะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เราคนงานนะคะ ทุกท่านนะคะกดติดตามกดแชร์กดไลค์
อืม
กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าการสนใจ
พูดเลย นั่นไหน
ชีวิตคนกับช้าง และคุณของเรานะคะ
ไปช่วยแล้ว
สำหรับคลิปนี้เรา พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI มาฝากทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่การรับชมค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
อ่ะมุดไงเออเจียมุดแกสู้ เป็นแกสู้เชื่อห้องอยู่ นี่ก็เป็นแกสู้เนาะ เขาต้องระบุ ติดขา ฮิตมา โอ้หมออะไรเออ ตัวแล้วก็นั่นในตัว คนปัดรถโว้ เออเดินหน้าไป เดิน เออ นี่นี่
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พาเดินแล้วนะครับ ดูอาการนะครับ ก็ดีอยู่นะครับผม วันนี้ดีอยู่นะครับผม รอดูอาการไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องค่อยๆสัมผัสไปเรื่อยนะครับผม ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในวันนี้ขอบคุณกำลังใจมากนะครับ อ่า ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ คอยติดตามมาโดยตลอดนะครับผม ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวเราลากันเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ